ประวัติครูสลาที่หลายท่านนั้นอาจจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อนค่ะเรื่องราวครูสลาคุณวุฒิศิลปินทางด้านการแต่งเพลงวันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมารู้จักกับครูสลาคุณวุฒิคนที่หลายท่านนั้นต้องยกให้เลยล่ะค่ะว่าเป็นพ่อครูที่แท้จริงแล้วก็เป็นผู้ที่ปลุกปั้นในเรื่องของบทเพลงมาแล้วนับไม่ถ้วนให้กับศิลปินดังหลากหลายคนค่ะคติประจำใจของครูท่านนี้ท่านบอกไว้ว่ายึดมั่นในความดีทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ครูสลาเป็นศิลปินครูประพันธ์เพลงแนวลูกทุ่งอีสานภูมิลำเนานั้นท่านเกิดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นทั้งนักร้องนักดนตรีและเป็นโปรดิวเซอร์เพลงได้มีนักร้องหลายท่านที่นำเพลงประพันธ์ของครูสลาไปออกเป็นเทปแผงสู่ท้องตลาดได้แก่มนต์สิทธิ์คำสร้อยไม้พิรมพรสิริพรอำไพพงษ์ต่ายอรทัยหลักประจำใจที่ท่านนั้นใช้เป็นแนวทางในการแต่งเพลงที่ไพเราะกินใจคนนั้นก็มีอยู่ในห้าประการค่ะโดยท่านบอกว่า หนึ่ง ขึ้นต้นจะต้องโดนใจ สอง เนื้อในจะต้องคมชัด สาม ประหยัดคำไม่วกวน สี่ ทำให้คนฟังนึกว่าเป็นเพลงของเขา ห้า จบเรื่องราวประทับใจศิลปินนักร้องครูประชาบาลที่เป็นที่รู้จักกันในนามเทียมก้อมในอดีตที่สร้างสรรค์เพลงสะท้อนชีวิตครูและนักเรียนในถิ่นทุรกันดารชนบทของภาคอีสานปัจจุบันเป็นผู้สร้างสรรค์บทเพลงและกลอนลำที่แสนประทับใจหลากหลายกลอนค่ะให้กับนักร้องลูกทุ่งดังๆหลายคนไม่ว่าจะเป็นมนต์สิทธิ์คำสร้อยสิริพรอำไพพงษ์ไม้พิรมพรและคนอื่นๆอีกมากมายงานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครูสลาด้วยค่ะเมื่อในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กับการสร้างสรรค์ผลงานที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากเนื้อร้องเพลงด้วยแรงแห่งรักทางด้านประวัติชื่อจริงของครูสลานั้นชื่อว่าสลาคุณวุฒิเกิดวันที่สองเมษายนการศึกษาสสบบริหารการศึกษาภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านนาหมอม้าจังหวัดอำนาจเจริญบิดาชื่อนายบุญหลายคุณวุฒิมารดาชื่อนางก้านคุณวุฒิชักนำเข้าสู่วงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะโดยทางด้านของคุณปัญญาคุณวุฒิคุณวิทยากีฬาและคุณรุ่งเพชรแหลมสิงห์ผลงานที่สร้างชื่อเสียงได้แก่ล้างจานในงานแต่งขับร้องโดยสิริพรอำไพพงษ์น้ำตาหล่นบนโต๊ะจีนหัวใจลอยตัวขับร้องโดยไม้พิรมพรกระทงหลงทางขับร้องโดยชัยยามิตรชัยจดหมายผิดซองขับร้องโดยมนต์สิทธิ์คำสร้อยและอีกหนึ่งบทเพลงที่หลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะนั่นก็คือบทเพลงปริญญาใจ ที่ขับร้องโดยสิริพรอำไพพงศ์ผลงานเพลงเกียรติยศใต้ฟ้าเดียวกันแต่งให้ไม้ภิรมย์พรขับร้องหน้าพระที่นั่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปัจจุบันลาออกจากการเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านดอนชีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมาเป็นนักแต่งเพลงอย่างเต็มตัวแล้วล่ะค่ะและสำหรับบทเพลงถ้าพูดถึงครูสลานั้นต้องบอกและยอมรับเลยนะคะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังหลากหลายบทเพลงจริงๆค่ะถ้าฟังให้นึกถึงประเพณีบายศรีสู่ขวัญนั้นต้องฟังเพลงนี้ประกอบไปด้วยค่ะนั่นก็คือเพลงกินดองน้องนางของศิลปินครูบ้านป่าคนบ้านเดียวกันครับพร้อมด้วยเสียงเพลงสร้างชื่อเสียงให้กับเขานั่นก็คือวอลมเกี่ยวใจข่าวร้ายในข่าวดีของครูบ้านป่าสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายค่ะสำหรับนักแต่งเพลงที่ชื่อครูสลาคุณวุฒิข่าวดีก็คือบริษัทแกรมมี่โกลด์จัดยอดขายฉลองยอดขายกว่าหนึ่งล้านม้วนให้กับอัลบั้มดอกหญ้าในป่าปูนของต่ายอรทัยชัยชนะของลูกทุ่งวัยทีนจากนาจลวยอุบลราชธานีเป็นกรณีศึกษาที่ทำให้ค่ายเพลงหลายแห่งหันมาทบทวนแนวทางการปั้นนักร้องใหม่ข่าวร้ายก็คือมีกระบวนการปล่อยข่าวสลาถูกแกรมมี่ฟ้องสลาแยกตัวไปตั้งค่ายเพลงใหม่ปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยล่ะค่ะในวงการเพลงลูกทุ่งยิ่งชื่อของสลาคุณวุฒินั้นถูกชื่นชมและถูกยกย่องจากสังคมมากเพียงใดแรงริษยาจากคนบางกลุ่มก็มีมากยิ่งขึ้นเท่านั้นล่ะค่ะลึกๆแล้วสื่อมวลชนสายบันเทิงบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะมีถึงทุกวันนี้ของครูสลาได้ต้องใช้ความมานะอดทนแค่ไหนและมันไม่ใช่ช่วงเวลา สองถึงสาม ปีก็มีชื่อเสียงขึ้นมาแน่นอนหากจะย้อนกลับไปที่เพลงสาวชาวหอซึ่งบันทึกเสียงโดยรุ้งเพชรแหลมสิงห์ผ่านมาถึงจดหมายผิดซองขับร้องโดยรุ่งนครพรอำนาจจนมาถึงกระทงหลงทางของชยามิตรชัยและยาใจคนจนของไม้ภิรมย์พรมันใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีและยังไม่นับเวลาที่จมหายไปกับค่ายเพลงเล็กๆอย่างสหกวงเฮงอีกหลายปีจนไร้วี่แววว่าจะมีอนาคตอันสดใสบนถนนลูกทุ่งสายนี้ถ้าไม่มีความมุ่งมั่นและมานะบากบั่นจริงๆแล้วก็คงถอดใจลาไปตั้งแต่ส่งเพลงนับร้อยเพลงมาให้ครูเพลงคนหนึ่งพิจารณาแล้วล่ะค่ะแต่สอบไม่ผ่านสักเพลงเดียวหลังจากเพลงสาวชาวหอได้รับการบันทึกเสียงในวันที่ครูสลาตัดสินใจลาออกจากการเป็นข้าราชการครูเขาเลือกแล้วที่จะทำมาหากินเลี้ยงชีพด้วยการแต่งเพลงแต่การขายเพลงอย่างเดียวมิอาจทำให้ชีวิตครอบครัวนั้นมั่นคงอย่างที่ตัวท่านจะมั่นใจได้ท่านจึงรับจ้างเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่เป็นนักจัดรายการวิทยุและรับจ้างร้องเพลงตามงานคอนเสิร์ตทั่วไป ครูสลานั้นเคยถูกแกรมมี่โกลด์ทาบทามให้มานั่งเป็นผู้บริหารค่ายเพลงในเครือ แต่เขากลับเลือกที่จะเป็นนักแต่งเพลงอิสระมากกว่า ถึงกระนั้นในความเป็นมืออาชีพ ครูสลาเองก็ยังทำงานเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับแกรมมี่โกลด์ดูแลนักร้องห้าคนนั้นก็คือ ไม้พิรมพร สิริพรอำไพพงษ์ เอกพลมนตรการ ต่ายอรทัย และสอนสินชัย ในอนาคต ครูสลาเองยังมีโครงการปั้นดาวรุ่ง ดาวใหม่ประดับค่าย เหมือนที่สร้างต่ายอรทัยจนประสบความสำเร็จด้วยสัมพันธภาพกับแกรมมี่ทำนองนี้ จึงทำให้คนบางกลุ่มพยายามจะจุดชนวนความขัดแย้ง ระหว่างแกรมมี่กับครูสลา โดยยกกรณีการแต่งเพลงติดรอวิชาลืมให้กับแอร์สุชาวดี นักร้องสังกัดชัวร์ออดิโอ มาเป็นประเด็นข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นบันเทิงรายสัปดาห์ ขยายผลในวงกว้างว่าครูสลามีปัญหากับแกรมมี่ถึงขั้นแตกหักและแยกทางกัน แต่ระเบิดลูกนี้จุดไม่ติดค่ะ เนื่องจากว่าข่าวนั้นไม่มีมูล แถมคนปล่อยข่าวก็จัดอยู่ในกลุ่มของเสือสิงห์กระทิงแรด จึงไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่พวกเขานำเสนอ จะว่าไปแล้วภาพกว้างชื่อครูสลากับค่ายแกรมมี่โกลด์นั้นแยกกันไม่ออกจริงๆค่ะ แต่ด้านลึกคนที่อยู่ในวงการนี้แบบตัวจริงเสียงจริงจะทราบดีว่าครูเพลงบ้านป่าคนนี้อุดมไปด้วยเพื่อนและพวก ซึ่งในความเป็นนักเพลงที่มีเพื่อนมากนี่เองล่ะคะ จึงทำให้เพลงยอดนิยมพศนี้กว่าร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลงานของครูสลา อันกระจายอยู่เต็มแผงเทป และโดยมารยาทเราคงไม่ต้องบอกเลยค่ะว่า มีเพลงดังเพลงไหนบ้างที่ครูสลาคุณวุฒิแต่งบ้าง ลองฟังเนื้อหาดูแบบเล่นๆ ก็เชื่อว่าน่าจะถูกเกินกว่าครึ่งแล้วล่ะค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามเพิ่มเติมก็รอชมกันได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานและเป็นประวัติที่ทางทีมงานเราได้นำมาฝากกัน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆตรงไหนที่เราได้นำมาฝากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องทันข่าวดาราด้วยค่ะ